ครับสวัสดีครับ ภาพฟาร์มครับ บ้านหนองซิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ด นี่ก็จะเปิดว่า สาวน้อยครับ ลูกสาวเคหกแปดนะครับหังบ่ได้ใบได้หลอดด้วยครับ คอขาดำ หนาดีครับ เจ็ดแปดเดือน หนาเลี้ยงหนาเจ็บ ครับ เที่ยงดีกินหญ้าดี หูครับ แต่เครื่องดำเครื่องบอลล่ะครับหูดำชิ้นดำครับ หนาปึกครับ ใส่น้ำล้างดีครับ เบอร์เรื่องดีครับ ใส่ธรรมชาติครับบ่มีหญ้ากิน เล่ม ครับ เป็นได้ครับฝนกับพ่อลิ้นพ่อลูกหลวงครับ มีแตะล่ม ครับ เบอร์เรื่อง หนังหนาเลยครับย้อนดีย้อนน้ำต้นเลย หนาไปเลี้ยงไปเจ็บครับเมื่อเจ็ดแปดเดือน เปิดราคาไว้ หมื่นห้าพันครับพี่น้องครับ ครับโทรมาคุยกันได้ครับ แต่ถ้าไกลๆได้ครับ ไกลก็ ลดได้หลายอยู่ แค่แดนเลยก็สิบ่อยากลดหรอกครับบ่เหลือหยังครับไกลโพด ไปครับเจ็ดแปดร้อยโลพอส่งฟรีได้ครับพี่น้องเด้อต้องเข้าใจครับนั่นแหละ พอผมส่งฟรีผมบ่ได้ ตามหาหลักกิโลบ่ได้ถามค่าน้ำมันครับนั่นแหละครับ ครับ เอาแบบ ง่ายๆเข้าใจกันครับซื้อขายกันแบบง่ายๆครับมักก็คือซื้อครับพร้อมจบครับ อยู่กับผู้มักครับนั่นแหละ การที่เฮามักนี่ก็ บ่ได้ว่าถือว่าแพงครับมักนี่คือซื้อครับแค่นั้นแหละครับสบายสบายครับ ผู้บ่มักก็คือผ่านครับ ผมไปหามานี่ผมก็ พอแต่ขับรถออกไปนี่ได้รถรถมารถครับพอไปซื้อเขาครับ ซื้อเลยสั่งขึ้นรถขึ้นรถอย่างเดียวเลยผมผมบ่เคยลีลาหรอกครับ ผมซื้อง่ายขายของครับ ฉันอยู่บ่ได้หรอกครับ ขายเดือนละเป็นร้อยตัวครับ โมมาลงคลิปอีกตั้งหากครับขายอยู่ขวากับพ่อแห้งหรอกครับนั่นแหละ ขายง่าย ขายดีอยู่กับเฮาครับ ครับสบายสบายครับผมนั่นแหละ เนี่ยเบิ่งเลยครับโอ้ยบ่หวานหนังหนาดีเบิ่งเบือย้อนต้นดีดี เมื่อสาวหน่อยตัวนี้ครับผม ไปไปเบิ่งแม่ลูกกันเลยครับ ไปเบิ่งแม่ลูกครับครับบัดนี้ ลดราคาครับลดให้พี่น้องครับ แม่ลูกงามๆครับสด แม่สดลูกสวยลูกแรกครับ แม่ใหญ่ครับ ความสูงนี่แม่อยู่ประมาณร้อยห้าสิบบวกลบครับแม่ลูกแรกครับ ออกเขาเขาดอสิครับ คอขาดำได้เครื่องดำเครื่องบ่ละครับหางลามลึกทีละห้อนเล็บน้อยละครับ เบิ่งครับ ว่าอ้างดีครับพวนดี ถือว่าลูกกินนมอยู่ด้วยว่าก็ถือว่าจ้อยว่าอ้วนครับพอดีครับเบิ่งรถคอขาใหญ่ครับนี่แหละครับเอาไปเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ ผสมเอาไหมครับ มักลูกแม่ผสมเอาเลยครับแยกเพศเลย ลูกชายสี่หาเดือนครับ ลูกเคเอฟสามหนึ่ง รถครับให้พี่น้องไปเลี้ยงได้ครับ สามบัว สองหมื่นสี่พันครับนี่ ครับคุยกันได้ครับ ต่อรองกันได้ครับ ครับคุยกันมาครับแล้วถ้าไก่ไก่ครับนิดน้อยครับ ไก่ก็สิลดว่าได้ครับเพราะส่งให้ฟรีครับ ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ ครับครับผม ลูกชายครับลูกชายถือว่า เป็นพอฟันคุ้มผวงอะไรครับได้หูดำจิบดำเลยเคเอฟสามหนึ่งครับเบิ้งครับ ผูกเสียกเสียกรอข้อไว้ครับกันบ่ใส่เสียกบ่ได้ครับย่ำขึ้นรถนี่ยากหลาย มันเสียกของขา เอาปานนั้นแล้ววะ มันแลนหน้าแลนหลังนี่หลาย นี่แหละครับ สองหมื่นสี่พันครับ นี่ครับหนาเลี้ยงหนาเจ็บ ครับ แม่โพนอ้างลาง โอ้อ้วนขึ้นมาวันซ้ำวงแดงหมดแล้วครับนี่ติดท้องติดหยางมาใส่เอาไหมครับ เข้าเดียวก็ขึ้นแล้วครับ เป็นน้อยนี่ก็มีผู้ถามแยกลูกอยู่ผมก็บ่อยากแยกกันด้วยเสียตนสัตว์เสียกันเลย กินนมอยู่ ถ้าไปเห็นกันก็ห้องหากันอยู่ครับ นั่นละ สนใจก็ทักมาโทรมาครับส่งให้เลยครับ นั่นละ สองหมื่นสี่พันครับ นี่แหล้วครับแม่เงี้ยเลยเป็นแม่ปอกแหละครับ ผสมดีๆมันก็ออกมาดีหมดแหละครับ บ่ผิดหวังหรอกครับ นั่นแหละได้ถูกมุมถูกด้านนี่เบิ่งครับ นมดีเลยครับนมซีบ่มีติงเลยนมดำหัวนมดำ ครับ ใช่ ขาลำบึกเลยครับ ครับนั่นแหละฟังขาครับครับผม ขอขอบคุณที่รับชมคลิปสุภาพฟาร์มครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ